สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาปฏิบัติการล่าท้าไก่ จับไก่ยามกลางคืนครับพี่น้อง สิได้กินบ่บุ
นั่นดิ เพิ่นเฮ็ดให้ไก่งอยนั่นดิ เพิ่นว่าเอาผ้าพันแล้วก็เอาโยกขึ้นไป ถ้าเบิ่งปฏิบัติการเพิ่น เอาโยกขึ้นไปแล้วมันสิมางอยเพิ่นว่า
เฮ็ดจั่งใด
นั่นดิ นั่นดิ ถ้าเบิ่งนั่นดิ นั่นดิ ปุ้มผ้าเพิ่นนั่นดิ บ่
ไปก็ได้มาเตะคอกตื่นหนีหมด
เออ เอา
เออ เอา
เอาหนูเสียงเนียง
เอา เฮ็ดจั่งใดเบิ่งหนู เบิ่ง
ปุ้มผ้าแล้วให้มันงอยเพิ่นว่า บอกกันบ่จักสนุก
โอ้ ปุ้มผ้าแบบนี้ครับพี่น้อง
เออ
โอ้ย สิมาไล่สดเขาเด้อ อยากอาย
<laughs> บ่ได้ไลฟ์สด ถ่ายคลิปซื่อๆ
ไปเลยย่างหนีเลย
เบิ่งครับสมุน เบิ่งสมุนโลด สมุนสาม
สาม ผู้ ขนาดบ่ว่าง บ่ว่าง
ไลฟ์สด พุ่น
ให้น้องไปเบิ่งนี่
ไปเบิ่งแนวครับ เบิ่งเด้อ มันสิเป็นแนวใดครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับ เจ้าเคยเห็นบ่ ล่าท้าไก่ ล่าท้าไก่
ซ่อมแล้วเบิ่งหาทางเอาซ่อมลองก็ได้ โอ้ ได้อยู่ครับ
นำไปเบิ่งก่อนพี่น้อง
เอาไก่ ไก่จังบ่ตื่นเพิ่นว่า
ใส่เลย
มันตัวจะไปตับบินไปทั่วที่มันเพ่งพันไก่เจ้อยู่พวกนี้ มันผสมเดียว
โอ้ย
จะพ่อหัวขวัญน่ะ
ไอ้หัว
แม่หัวกัน แม่หัวกัน หัวใจบ่
ไม่เอาเงินนี่เลย
ให้นะพี่น้องสิได้อยู่บ่มื้อเจ้าว่า
ไอ้หัวเจ้า
ไปแล้ว
ไปตายอยู่ดาง ไปคุบเอาอยู่ดาง ดางไปเอิกมาก็งอเอิกโผล่เอิกโผล่ลงมาก็กินใส่ผู้โต อันนี้ก็พอเคยเอาหลายตัว
ล่าท้าไก่ มันสิได้อยู่บ่เนี่ย เอ้า ล่าท้าไก่ ล่าท้าไก่ ใส่เอา
เอ้า
หมากระสุนพ่อหมา
คุณ เอาจุ่มใส่แบบที่ว่า หายายสติกวันนี้
หมาก็ไล่เพราะหมาบัดนี้ ไปแล้วพุ่นพี่น้อง ไปแล้ว โอ้ย
อันนี้ถ้าดังเลย
เอาแม่ เอาแม่ เร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ
เอาแม่
เร็ว
ไป กระดังแม่งก็
สรุปได้น้ำด่าง สรุปแล้วได้น้ำด่าง
มันบ่งอยจักเม็ด
ได้ย้อนบักลำเพลิน สมุน ได้ย้อนสมุน สามครับพี่น้อง สมุนมึงเนี่ย เพื่อน เออ เป็นไหน สมุนสาม เออ อ่ะ ปล่อย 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 มันมาสิไล่นี่ ปล่อย ปล่อย สิไล่นี่มันว่า
จบคลิปปะนี่นั่น
เออ ปล่อย ปล่อย สิไล่นี่มันว่า
หัวหมอลำ
สำเร็จ สำเร็จครับพี่น้อง ล่าท้าไก่
เอาลงให้เบิ่งเนาะ
เออ ล่าท้าไก่ครับ พี่น้อง เป็นผล เป็นผลมื้อนี้ เป็นผล <laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับ